นี่ตอนนี้ผมอยู่ที่เซเว่นทางขึ้น ภูทับเบิกนะครับ ท่านผู้ชมอยากรู้ไหมครับว่า อุณหภูมินะครับระหว่างพื้นราบอยู่ข้างล่างเนี่ยกับบนภูทับเบิกต่างกันมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ตอนนี้นะครับอุณหภูมิที่หน้ารถนี่อยู่ที่ 28 องศานะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่2ที่ผมจะขึ้นไปบนภูทับเบิกนะครับ เมื่อวานน่ะผมขึ้นมารอบนึงแล้วแหละนะฮะ ผมมาถึง ถนนลอยฟ้านะครับ ที่ภูหลวงเนาะแล้วก็เลยขึ้นมา ที่ทับเบิกนะฮะ แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ย ด้วยความที่ผมเป็นปุ๊บปั๊บทริปนะครับก็เลยไม่มีที่พักนะฮะก็เลยจำเป็นต้องลงมาพักที่ข้างล่างนะครับ จริงๆจะว่าไม่มีที่พักก็ไม่ใช่นะฮะคือราคานะ <laughs> ราคามันยังเหลือแต่ไอตัวราคาสูงนะฮะผมก็เลยไม่ได้พักนะครับตัดสินใจลงมาข้างล่างนะฮะ ผมมาพักที่หล่มสักนะครับ หล่มสักเนี่ยเอาอุณหภูมิขึ้นเป็น29องศานะครับอุณหภูมิเพิ่มขึ้นนะฮะ อ่ะเริ่มต้นที่29เนาะ เมื่อคืนนี้ผมมาพักที่หล่มสักเนาะราคา450 บาทนะครับชื่อโรงแรมว่าโรงแรมต้นค้อนะฮะ จะอยู่ ปั๊มปตท.สุดท้ายก่อนจะขึ้นเขาค้อนะครับ ก็ใกล้นะมาจากนู่นมานี่ก็ประมาณมาที่ทางขึ้นนะครับราวๆสัก15 กิโลเมตรนะฮะ หรือว่าถ้าท่านผู้ชมจะไปเขาค้อก็ขึ้นไปเขาค้อเลยก็ได้นะครับมันค่อนข้างจะอยู่ตรงกลางนะฮะแต่ว่าวันนี้ผมเลือกจะมาทับเบิกนะฮะ เขาค้อก็ราคาที่พักแพงนะครับ1,000 2,000 3,000แล้วแต่นะครับทับเบิกราคาก็ถูกลงมานะฮะแล้วก็จะเป็น กางเต็นท์ซะส่วนใหญ่นะครับแต่ทุกวันนี้มันก็เริ่มมีห้องพักขึ้นมาเยอะแล้วนะครับทำเป็นคล้ายๆรีสอร์ทหรือบังกะโลนะฮะราคาก็ ขยับขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ ตั้งแต่500แต่500ไม่ค่อยว่างหรอกนะฮะ ไปจน1,000 1,200 1,500นะฮะ2,000นะฮะแล้วแต่ขนาดของ ห้องพักที่เราอยู่ด้วยแหละ ผมก็เลยลงมาพักข้างล่างนะครับโรงแรมที่ว่า450 บาทนะฮะโรงแรมต้นค้อนะครับ โรงแรมสวยดีนะครับบรรยากาศก็ โอเคนะครับเงียบแล้วก็ สะอาดนะฮะ นี่ตอนนี้ก็28 องศาแล้วนะครับนี่เรามาถึงจุดที่เขากำลังทำอ่างเก็บน้ำนะครับ โอ้ดูบรรยากาศนะฮะ น้ำจะท่วมหมดเลยนะครับจุดนี้นะฮะ แล้วก็รวมถึงที่เรากำลังขับอยู่นี้ด้วยนะครับ ถนนที่เรากำลังขับจะจมน้ำนะครับ นู่นธงชาติไทยอยู่ข้างบนนู่นนะฮะ สันเขื่อนจะอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็ตอนนี้เขายังให้เราสัญจรถนนเส้นเดิมอยู่นะฮะ ผมคาดว่าถนนใหม่ น่าจะอยู่ตรงนี้นี่ ที่เขากำลัง ขับผ่านอยู่เนี่ย นี่น่าจะเป็นตรงนี้ เป็นถนนตัดขึ้นใหม่ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะฮะรถก็อาจจะเยอะนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เยอะแล้วสัปดาห์นี้นะฮะสัปดาห์ที่แล้วนะครับมีคลิปดราม่ากันอยู่นะครับก็คือในเรื่องของทริปน้ำไม่อาบนะฮะเพราะว่ารถมากันเยอะมากนะครับ S แรกนะครับ นี่ S แรก อุณหภูมิอยู่ที่26องศานะฮะ26องศา ก็ลดลงมาแล้วจาก29นะฮะ29 26 27 28 29ลดลงมาแล้ว3องศานะครับนี่อันนี้คือเพิ่งเป็นโค้งแรกนะฮะ คือทุกระดับความสูงเนี่ยลักษณะของต้นไม้มันก็จะเปลี่ยนไปด้วยเนาะ นี่ก็ยังเป็นต้น จามจุรีนี่ฮะมีกอไผ่มีต้นกล้วยมีอะไรปกติธรรมดาทั่วไปนะฮะ นี่ช่วงนี้วิวสวยฮะ ยังเป็นป่าดิบอยู่นะฮะ แล้วก็โค้งตัวนี้นะฮะ นี่ ก็ไต่ระดับความสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆก็เริ่มเห็นไร่ข้าวโพดนะฮะ แล้วก็นี่ เริ่มเป็นทุ่งหญ้าแล้วนะครับตอนนี้อุณหภูมิลดลงไปเหลือที่25องศานะครับ เวลา 4 โมง 19 นาทีนะฮะ 4 โมง 19 นาทีแล้ว1 2 3โฟโต้นี่ มีช่างถ่ายภาพด้วย โอ้ ความชันก็ชันอยู่นะฮะแต่ว่ารถทุกคันขึ้นได้ฮะขึ้นได้ ขึ้นอยู่กับว่าจะขึ้นช้าขึ้นเร็วนะฮะ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ มันมีกระแสดราม่ากันเนาะ กระแสดราม่าที่มันมีกลุ่มอะไรนะน้ำไม่อาบนะฮะ มาเที่ยวที่ทับเบิกนะครับ ซึ่ง ผมก็ก่อนจะผมจะขึ้นมาเนี่ยผม แวะกินข้าวนะครับแล้วก็คุยกับพี่ ที่คุ้นหน้ากันนะฮะ แกเปิดร้านขนมจีนนะครับอยู่ตรงแถวตรงแถวเซเว่นนั่นแหละนะฮะ แกบอกว่าโอ้โหรถมาเป็นพันคันเลยนะครับ ซึ่งมันก็ถ้าเกิดเป็นพันคันมันก็นานาจิตตังเนาะก็จะมี ทั้งรถซิ่งรถไม่ซิ่งนั่นแหละนะฮะแต่มันมาเยอะไง อาจจะ มันก็อาจจะทำให้เกิด ความไม่พอใจของคนที่เขาใช้รถใช้ถนนร่วมกันได้นะฮะ โอ้นี่บรรยากาศโคตรดีเลยท่านผู้ชม เห็นไหม บนทับเบิกไม่เท่าไหร่นะฮะเพราะว่าถนนมันเป็นอย่างนี้เขาก็ไม่ได้ขี่เร็วอะไรกันหรอกแต่ว่าช่วงทางตรงนะฮะ รถซิ่งเนาะมันก็ต้องมีอะไรกันบ้างนั่นแหละนะฮะแต่เขาอาจจะไม่ได้คิดถึงว่าชาวบ้านเขารู้สึกไม่พอใจวันนี้ก็เลยมีการตั้งด่านนะฮะ ตั้งด่านอยู่บริเวณทางขึ้นเลยนะฮะผมก็มาเที่ยวที่นี่ผมก็จะแวะกินขนมจีนร้านแกตลอดนะฮะ แกก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อวานไม่ใช่เมื่อวานอาทิตย์ก่อนฮะ คนมาเที่ยวเป็นพันคันเลยนะครับ ผมก็โห ถ้างั้นพี่ก็รับทรัพย์รับเละเลยสิ <laughs> แกก็ยิ้มนะฮะ ก็คงร่ำรวยเลยแหละนะฮะช่วงที่นักท่องเที่ยวเข้ามากันเยอะๆเนาะมันก็เป็น เขาเรียกอะไรอะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะครับ ถ้าเกิดจะไม่ให้พวกเขามาชาวบ้านเขาก็ขาดรายได้ไงแต่ถ้าเกิดมาก็อย่างว่าแหละครับถ้าเกิดมากันเยอะเนาะแล้วก็หารถซิ่งรถเสียงดังอะไรมันก็เป็นอย่างที่เราเห็นในข่าวนั่นแหละนะครับ โอ้โหนี่ดูวิว อย่างจ้าบ <laughs> อย่างจ้าบครับอย่างจ้าบ วิวโคตรสวยเลย โอ้นี่มีถ่ายรูป2เจ้า3เจ้าแล้ว ถ่ายรูปที่ทับเบิก ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าหมู่บ้านนะฮะเดี๋ยวเลยโค้งหน้าเนี่ยก็ถึงหมู่บ้านนะฮะ เป็นบ้านชาวเขา บ้านชาวม้งนะครับนี่ ก็จะแตกต่างจากเมื่อก่อนเนาะผมมาทับเบิกครั้งแรกปี54นะครับ ตอนนี้ปี ไม่ใช่54ปี56ทุกวันนี้54มันก็8ปีแล้วนะครับ8ปีก่อนกับตอนนี้ก็ต่างกันเยอะนะครับ เนี่ยเห็นไหมในหมู่บ้านก็มี มีร้านกาแฟนะครับเมื่อก่อนไม่มีนะหมู่บ้านก็เป็นหมู่บ้านอย่างเดียว มีแต่บ้านชาวบ้านอย่างเดียวแล้วก็เริ่มเห็นสิ่งปลูกสร้างนะครับเริ่มมีบ้านชาวบ้านที่แบบเป็นบ้านสวยๆนะครับ มีขายสับปะรดขายมันขายกล้วยนะฮะ ปลูกผลไม้ขึ้นดีนะครับตามเชิงเขานะฮะเพราะว่าเขามีแร่ธาตุจากภูเขานะครับ มีสารอาหารที่เข้มข้นนะฮะ มีประโยชน์ต่อพืชนะฮะโดยธรรมชาติแทบจะไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรเลยนะฮะแค่คุม พวกแมลง ถ้าคุมแมลงได้ก็นี่ไงมีบ้านสวยๆเยอะเลยนะครับ บ้านหลังใหม่บ้านหลังใหญ่เกิดขึ้นมากมายนะฮะ บ้านดอยน้ำเพียงดิน นี่เราออกจากหมู่บ้านมาแล้วนะครับนี่หมู่บ้านอยู่ข้างล่างเห็นไหม สวยงามนะครับสวยงามวิวสวยงามมากเลย มีลมเอื่อยๆขณะนี้ อุณหภูมิ24องศานะครับ24องศา ก็ไต่ อุณหภูมิต่ำลงเรื่อยๆนะครับ29 24ก็ห่างกัน5องศาแล้วนะครับนี่ จุดนี้ชอบมากนะครับมันโล่งเตียนดีนะฮะ ที่บ้านผมนะครับที่สกลนครก็มีภูเขาเยอะนะแต่ว่า บรรยากาศมันไม่เหมือนที่นี่เพราะว่าที่นี่มันสูงจากน้ำทะเลมากนะฮะ เพราะฉะนั้นอากาศมันก็จะแห้งนะฮะภูมิประเทศก็จะเป็นอีกแบบนึงนะครับ ป่าเขาแต่ก็เป็นป่าสนเนาะ แล้วก็เป็นโล่งๆนะครับโล่งเตียนเลย นี่แล้วก็เริ่มมี รีสอร์ทเกิดขึ้น ตามปลายทางเป็นรีสอร์ทใหม่นะฮะซึ่งผมก็ชอบนะผมว่ามัน ก็โอเคดีนะครับนี่เดี๋ยวผมจอด จุดนี้ให้ดูแล้วกันนะครับ เมื่อก่อนมันไม่มี barrier มันจะสวยงามมากแต่ว่าทุกวันนี้มันมีใช่ไหม เนี่ยจอดตรงนี้จอดตรงนี้ นี่ท่านผู้ชมนะครับตอนนี้22องศาเซลเซียสแล้วนะครับ อู้ตายเซ นี่ดูบรรยากาศซะก่อน เรายังไม่ถึงยอดดอยเลยนะครับตอนนี้22องศาแล้ว นี่ดู ว้าว เป็นไงเป็นไง สุดยอดเลยสุดยอด โอ้วิว อย่างแจ่มฮะ สวยงามสวยงามมาก ผมเจอจุดกางเต็นท์ใหม่นะฮะนี่ ข้างล่างนี่เองนะครับ ถาม น้องที่เขาขายเคฟแล้วเขาบอกว่าเป็นของพี่ชายเขานะฮะ ก็มันมีที่กางเต็นท์อยู่3ที่นะฮะผมว่ามันก็โอเคนะถ้าใครไม่ชอบแออัดอยู่ข้างบนนะครับ ก็โอเคนะส่วนลมนะครับลมแรงนะฮะเห็นไหมไอ้นี่คือมัน ลมพัดตกลงไป <laughs> แต่ว่าช่วงหนาวนะฮะช่วงหน้าหนาวลมจะมาทางนี้ นะฮะพัดไปทางนี้นะครับมันก็เลยตกลงไปเนี่ยถ้าเรากางข้างล่างก็ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะฮะแล้วก็ตอนเช้าทะเลหมอก แน่นอนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่านะฮะ ช่วงนี้นะครับมีกระแสดราม่านะฮะในเรื่องของคนอีสานนะครับ <laughs> ก็นานาจิตตังนะครับ พูดตรงๆนะครับ ผมเองก็เป็น พื้นเพก็เป็นคนมาจากนู่นนะฮะมาจากเวียดนามนะฮะ มาช่วงรัชกาลที่5นะครับสมัย เขาแบ่งประเทศนั่นแหละนะฮะสมัยที่เราเสียอาณาเขตนะฮะ ที่เป็นสปป.ลาวปัจจุบันไปนะครับก็ถูกเกณฑ์มาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่านะครับ เชื้อสายผมนะ ผู้ไทยนะฮะคนภูไทย จากสกลนครนะฮะคนอื่นๆก็เช่นกันนั่นแหละนะฮะ ในแต่ละจังหวัดมันก็จะมีแบบเนี้ยมีประวัติศาสตร์นะฮะมีความเป็นไปเป็นมาอย่างของม้งเองนะครับม้งเองเขาก็ เมื่อก่อนเขาก็เป็นชนชาติที่มาช่วยไทยสู้รบนะครับตั้งแต่สมัยยุคคอมมิวนิสต์นะครับพอหลังคอมมิวนิสต์มาเขาก็เลยให้ที่ทำกินนะครับบนภูเขาบนภูทับเบิกนะครับเขาก็อยู่กันมา คอมมิวนิสต์ช่วงปี 2510 เท่าไหร่วะ10 15 ประมาณนี้เนาะก็60 ปีแล้วมั้ง50 ปีนะครับเนี่ย เขาก็อยู่กันแบบนี้ฮะมาได้50-60 ปีแล้วนะครับประเทศเราเนี่ยก็คือมันเป็นการรวมกลุ่มกันนะครับของคน ต่างๆนานานะครับ จนเกิดมาเป็นประเทศอย่างทุกวันนี้เราก็ มันก็ผสมพันธุ์กันไปหมดแล้ว นะครับอีสาน ผสมภาคกลางนะครับผู้ไทยผมผสมลาวผสมนู่นแหละผสมข้ามไปถึงต่างประเทศเนาะ คนอีสานผสมกับคนฝรั่งเงี้ย ลูกออกมาก็เป็นลูกครึ่งอะไรประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้อุณหภูมิ 23 องศานะครับนี่ 23 องศาแล้วนะครับจาก 29 นะฮะ ปลายทางของเราจะอยู่ที่ หอเขาเรียกอะไรอุณหภูมินะวัดอุณหภูมินะฮะนี่กลับลงมา 22 อีกแล้วนะฮะแต่อุณหภูมิรู้สึกได้เลยว่าเย็นลงนะครับนี่ เช็คอิน นะฮะ จุดถ่ายรูป นี่ เห็นไหมข้างหลัง อุณหภูมิ 19 องศานะท่านผู้ชม ตอนนี้เวลา 4:45 นะฮะ 19 องศานะครับที่ทับเบิกนะครับ จาก 29 นะฮะ อันนี้อะไรเนี่ย สกายวอล์ก เฮ้ยเมื่อก่อนมัน เป็นรกๆเนาะแต่ว่าตอนนี้ทำไมมันสวยกว่าเดิมดูสิครับ เขา ทำสี เขาทำหลังคาเนาะเขาปลูกต้นไม้ มันก็ดูสวยขึ้นนะ ทำอาคารฮะมีกระจก นี่มีโดมด้วยนี่มีโดมด้วย โอ้โห มีโดม <laughs> เป็นเต็นท์โดมนะครับ ผ่านตลาดนะฮะแล้วเราก็จะเลี้ยวขวา ขึ้นมาตรงนี้นะฮะผมก็ชอบเลยเนี่ยดูสิบรรยากาศภูทับเบิกเนี่ยตอนเที่ยงมันก็ไม่เหมือนตอนเที่ยงอ่ะมันก็จะเป็นหมอกเป็นเมฆ ลอยนะครับบางทีก็มีฝนนะ <laughs> แล้วก็อากาศเย็นนะครับเนี่ยตอนนี้19องศานะท่านผู้ชม จากข้างล่าง29องศานะฮะ น่าจะเย็นสุดได้เท่านี้แล้วมั้ง อันเนี้ยคือตอน 5 โมงเช้านะฮะถ้าตอน 4 ทุ่มจะประมาณไหน <laughs> คงไม่ต้องพูดถึงนะครับ ติดต่อที่พักและลานกางเต็นท์นี่ ตรงนี้นะครับ แต่เราก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ ว้าว21องศาก็ ตรงกันกับ มิเตอร์ที่อยู่ในหน้าปัดของ XMAX นะฮะ จาก 10 จาก20 29 ใช่ไหม29 ลงมาเหลือ 21 ก็อุณหภูมิต่ำลง 9 8 องศา ที่จริงเอารถขึ้นมาตรงนี้ก็ได้เนาะแต่ว่าเมื่อกี้มันมี VIP เขาขึ้นมาไง VIP ที่หมายถึง VIP อะไร <laughs> เขาก็เลยตำรวจเขาก็เลยกันทางขึ้นไว้ นะ